คนที่เดินตามก็ช่วยเข็น หลบทางรถหน่อยครับกับผมด้านบนเมรุ อยู่มุมไหนมุมหนึ่งครับองค์ครูบาอาจารย์ เดี๋ยวให้หลวงพ่อทวีเข้าด้านหน้ากับองค์หลวงปู่ในการจุดประชุมเพลิง เมื่อก้าวได้สัญญาณนะครับผมก้าวจะกล่าวอาราธนาพระสงฆ์จตุรวรรคได้สวดยอดมุข ในการจุดประชุมเพลิง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เห ตุ ปัจจโย ติ เห ตุ เหตุ สัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐา นา นันจา รูปานังเหตุปัจจ เย นะปัจจโย ติ อารมณปัจจโย ติ รูปายตนังจักขุ วิญญาณ ตุยาตังสัมปยุตตกานันจ ธัมมานังอารมณปัจจเย นะปัจจโยสา ทายตนังโสต วิญญาณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานันจ ธัมมา นังอารมณปัจจ เย นะปัจจโย ขันธายตนังคานวิญญาณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานันจ ธัมมานังอารามันนะปัจจเย นะปัจจโย รสายตนังเชว
หาวิญญาณ
ณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกา นัจจ ธัมมานังอารามันนะปัจจ เย นะปัจจโย โพธพายตนา